นึกภาพดูสิครับหากประเทศของเราต้องแลกเปลี่ยนทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าอย่างแร่หายากด้วยผลประโยชน์ระยะยาวที่อาจกลายเป็นกับดักนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างรัฐบาลไทยและสหรัฐอเมริกาเรื่องแร่หายากหรือ Rare Earth Elements รีที่กำลังจุดประกายการถกเถียงร้อนแรงในวงวิชาการและวงสิ่งแวดล้อมแต่มาดูกันเลยครับว่าทำไมข้อตกลงนี้ถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามแร่โลกระหว่างสหรัฐและจีนที่ใช้ภาษีเทคโนโลยีและห่วงโซ่อุปทานเป็นอาวุธกันแบบนี้ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับแร่หายากกันก่อนดีกว่าเพราะหลายคนอาจคิดว่ามันหายากจริงๆแต่มันคือแร่ธาตุที่พบได้ทั่วไปในเปลือกโลกนะครับเพียงแต่การขุดและกลั่นให้บริสุทธิ์เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมระดับสูงเช่นชิปอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ไฟฟ้าหรือแม้แต่เทคโนโลยีอาวุธต้องใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยและต้นทุนสูงลิบลับตัวอย่างเช่นกระบวนการผลิตแร่หายากหนึ่งตันอาจมีมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวแต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มาโดยง่ายเพราะก่อให้เกิดมลพิษร้ายแรงด้วย ดังนั้นแม้ชื่อจะฟังดูเย้าวนแต่ความเสี่ยงกก ห่อสูงไม่แพ้กัน ตอนนี้ข้อตกลง MOU นี้ที่นายกรัฐมนตรีไทยลงนามกับสหรัฐถือเป็นการเลือกข้างในเกมภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกโดยนักวิชาการหลายคนมองว่ามันไม่ใช่แค่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจแต่เป็นการผูกพันระยะยาว สิบถึงหนึ่งพัน ปีที่เกี่ยวข้องกับสิทธิในทรัพยากรใต้ดินซึ่งเป็นสมบัติชาติไม่ใช่ทรัพย์ส่วนตัวของรัฐบาลชุดใดชุดหนึ่งดอกเตอร์ปลอดประสบสุรสวดีและดรสนธิโคชวัฒน์แนะนำให้รัฐบาลทบทวนด่วนเพราะอาจเท่ากับการแลกอธิปไตยชาติด้วยผลประโยชน์ชั่ววูบวาบนี่คือจุดที่หลายคนเห็นต่างกันเลยครับบางคนบอกว่ามันเปิดโอกาสให้ไทยได้เทคโนโลยี หากสหรัฐและลดภาษีสินค้าบางอย่างแต่ฝ่ายตรงข้ามมองว่าเป็นการเปิดประตูให้อเมริกาครอบครองข้อมูลทรัพยากรโดยที่ไทยยังไม่มีแผนป้องกันผลกระทบอย่างครบถ้วน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปครับประเทศไทยยังไม่เคยสำรวจแร่หายากอย่างเป็นระบบเลย เรามีข้อมูลเบื้องต้นจากหางแร่ดีบุกที่เหลือจากการทำเหมืองในอดีตโดยเฉพาะในภูเก็ตและพังงา คาดว่ามีหางแร่ราวสิบล้านตันมูลค่ารวมประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์หรือเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งเทียบได้กับรายได้ท่องเที่ยวของสองจังหวัดนี้ในหนึ่งปีแต่เมื่อพิจารณาผลประโยชน์กับความเสี่ยงแล้วนักสิ่งแวดล้อมเห็นพ้องว่าไม่คุ้มเพราะแร่เหล่านี้มักปนเปื้อนโลหะหนักและกัมมันตรังสีการสกัดใช้สารเคมีและน้ำจำนวนมหาศาลทำให้ยากที่จะผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ประชาชนในภาคใต้ที่เคยเจอกับปัญหาเหมืองดีบุกและทับลานในอดีตยืนยันไม่ยอมรับเพราะกลัวผลกระทบต่อระบบนิเวศและสุขภาพในระยะยาว ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือการวิจารณ์ของดอกเตอร์ปลอดประสบที่บอกว่า MOU นี้สอบตกทุกบรรทัดเพราะให้สิทธิ์สำรวจฟรีแก่ต่างชาติโดยไม่มีเงื่อนไขและเปิดทางให้สหรัฐได้สัมปทานก่อนใครหากพบแหล่งแร่สำคัญนี่ละครับที่อาจละเมิดกฎหมายการให้สัมปทานทรัพยากรธรรมชาติและยังบอกให้ไทยลดกฎระเบียบเพื่อความสะดวกของอเมริกาซึ่งเท่ากับตัดระบบตรวจสอบของประเทศเราเองเมื่อเปรียบกับข้อตกลงที่สหรัฐทำกับมาเลเซียหรือญี่ปุ่นซึ่งระบุชัดว่าไม่ให้สิทธิ์สำรวจฟรีและไม่ผูกมัดสิทธิ์ลงทุนทำให้ MOU ของไทยถูกเรียกจากนักกฎหมายบางคนว่าข้อ อะตกลงเปลือยเปล่าเพราะเปิดข้อมูลและพิกัดทรัพยากรทั้งหมดโดยไม่มีหลักประกันว่าประเทศไทยจะได้ประโยชน์กลับมา แต่ยังมีอีกข้อหนึ่งที่น่ากังวลยิ่งครับไทยอาจกลายเป็นฐานสกัดและกลั่นแร่ให้สหรัฐเพราะประเทศมหาอำนาจไม่กล้าทำเหมืองในบ้านตัวเองเนื่องจากผลกระทบสิ่งแวดล้อมแร่หายากเหล่านี้เมื่อสกัดแล้วจะเหลือกากยูเรเนียมและทอเรียมที่รังสีอันตรายและเราไม่มีระบบจัดการอย่างเหมาะสมดรสนธิโคชวัฒน์เตือนว่าอย่าให้ไทยเป็นหลุมฝังกลบกัมมันตรังสีของโลกเพราะเมื่อเริ่มถลุงแล้วไม่มีใครรับผิดชอบได้ในระยะยาวนี่คือจุดที่มีความขัดแย้งสูงสุดเลยครับบางคนอาจเห็นว่ามันเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจแต่ใครบางคนอาจมองว่าเป็นการขาย ชาติเพื่อผลประโยชน์ของต่างชาติคุณคิดอย่างไรแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับคุณเห็นด้วยกับการทบทวน MOU นี้หรือไม่หรือคิดว่าไทยคว้ากันไว้เพื่อเทคโนโลยีและการลงทุน และอย่าลืมครับข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องแร่หายากแต่เป็นการทดสอบอธิปไตยชาติระหว่างผลประโยชน์ชั่วคราวกับความมั่นคงยั่งยืนของแผ่นดินเราต้องมีกรอบกฎหมายและการตรวจสอบที่โปร่งใสเพื่อไม่ให้ทรัพยากรกลายเป็นกับดักภูมิรัฐศาสตร์อีกครั้ง ที่มารายการคมชัดลึกคลิกชม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอทช์ เควสชั่น มาร์ค วี เท่ากับ ซี อาร์ เอช ที หก วี เอ็กซ์ ศูนย์ เรียบเรียง อมรเดชชูสุวรรณบรรณาธิการข่าวการเมือง